สวัสดีค่ะนัน Welcome to nanachan Channel นะคะวันนี้เรามาเล่น Chillingclub กัน เย่ นี่เราอยู่ในเกมแล้ว อืม เจ็บเขาได้จิกไหมเห็นข้างหลังเขาอีกมีรอยสักด้วย
เขาไม่ได้
เขาเป็นผู้ชาย
ผู้หญิงก็สักได้ไม่ใช่เหรอ
เออ เมื่อกี้มีรอยสักอะเขาจะเอาทรงผม วันนี้เราจะแต่งเป็นชายหรือชุดมีด จะแต่งอะไรอ่ะ
เขา
อืม
ไม่รู้อะ
แต่งอะไรก็ได้ใช่ไหม ฮะ
ใช่
ฉันจะเอาสีเขียว สีเขียวของฉัน สีเขียวสิ เฮ้ย แต่ผมสีเขียวแต่ตัวที่ตัวที่ตัวเองเป็นตุ่มสีเหลืองเออแปลก
ไม่ทรงผม
เขาไปเลือกสีผิวแล้ว เอาชุดก่อนเอาชุดก่อนเอาชุดก่อน Marry me to yeah, yeah, yeah. I love you and that's all I really know. ชุดนี้ดีกว่า <laughs> อืม เอาชุดไหนดีเนี่ยชุดไหนที่มันเป็นเมดจำไม่ได้แล้ว โอ้นี่ไง แฮะ อ่า ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้อืมเยสกจัง แค่นี้พอ ไม่เอาดีกว่า นี่ก็คือเราเก็บแต่งจะเสร็จหมดแล้ว เย่ เอ้ย เอาเขาไหม
ไม่ได้
เอา เอาเขาไม่ได้อะ ไม่เอาเขาแล้วเอาอย่างอื่นดีกว่า เอาหัวลอยเอาหัวลอยใช่เอาหัวลอยฉันจะเอาหัวลอย เธอต้องเป็นสองรอบค่ะ อืม
เนี่ยได้แล้ว ใช่แล้วนะใช่ไหมเขารู้แล้วคนนี้น่ะนะ
ใช่ คนเดียวที่แต่งผู้ชายเมดอะ
อืม ฉันจะไม่เป็นชายเมดเลยเหรอ
ถ้าแต่ไม่ใช่เมด
ไม่เป็นสามเป็นนั่นเอง
ถ้าแต่ไม่ใช่หนึ่ง
ไม่ใช่ว่าหันหน้าจอไม่ได้
แล้วตัวนี้แต่งยากใช่ไหมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เขาเสร็จแล้วทำอะไรดี
นี่น่าเห็นอะไรนะหมวกที่มันเป็นแบบว่าอะไรนะหูฟังอะหูฟังที่เป็นแบบว่าแหลมๆอะ เห็นไหม
เขากำลังมองหาอยู่นะ
หูฟังที่แหลมๆเขาเอา
เขาเจอแต่หูฟังแมวอะ
ก็ได้
แล้วก็หัวหมา
หัวหมาหัวหู
เขาเจอแต่หูฟังน่ารักน่ารัก
นี่ไงนะเขาใช่ไหม
ดี เห็น 有赛后家的地方，有赛的家的地地呜呜，น่ารัก
หึ
หูฟังมันไม่มีนะไม่มีแต่หูฟังลายเนี้ยที่ที่มันดูเท่อะที่มันแบบสีขาวเนี้ย สีขาวกับสีดำที่มันเป็นลูกกะโหลกอะเนี้ย
อ่า
พอได้ไหม คือเอ้ยได้นะเขาคิดว่าได้นะ
เขาใส่หูฟังกะโหลกอยู่นี่
อืมใช่ เขาไปรอข้างหน้าตรงที่เต้นนะ
เดี๋ยวไปนะ
ค่อยยิววิ่งไป
อยู่นู่นใช่ไหม
ข้างบนอ่ะใช่
โอเคมาแล้วเต้น ก็ต่างๆแตกต่างจากคนอื่นมาก
เออเออเอออ่ะ เต้นไปเรื่อยๆเออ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  ฟิวเว้น แล้วก็ อันนี้ ลาลาลา
ไหนอ่ะ
ลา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 เออเฮ้
ท่าไหนนะจำไม่ได้
เฮ้ย
นี่ไงเจอแล้ว
มีผู้ชายสามคนเหรอ
แล้วไง
ผู้ชายคนเดียวที่ใส่เมด เขาเป็นผู้ชายคนเดียวที่ใส่เมด เออแล้วก็มีผู้หญิงแบบเซ็กซี่ด้วยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยดูดิ
ไหนอ่ะ
ผมผมบลอนด์คนเนี้ย
อ๋อโครงการนี่
ลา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  อ๋อ Go, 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 go.
ลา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 
และอยู่ไหนอะ
อยู่โบคนผู้ชายที่ใส่ชุดเมดคนเดียวไงลองซูมดูดิ
อ๋อเจอแล้วอยู่ข้างๆผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้ไม่หน้าตา
ผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็ใส่ชุดเมดนะ แล้วก็มีคนใส่หูฟังไง
ไหนอะ คนไหนใส่ชุดเมดอะ
ก็คนที่ใส่กระโปรงสีชมพูอะ
อืม
ข้างๆนั่นอะหายไปแล้วหายไปแล้วอ๋อหายไปแล้ว
ไม่ใช่เมดชุดอื่น
ชุดเมดนั่นแหละเมดก็เห็นชุดเมดอะ
นะ
มาเขาไม่ใช่คนนั้นที่ไม่ใช่คนผมชมพูคนนั้นไม่ใช่อีกคนหนึ่ง
แหลก ใช่เขาเขารู้แล้วคนนั้นนั่นแหละเขาเห็นมันไม่ใช่ชุดเมดนะ
ทำไมเขาเห็นไม่ชุดเมด
เก้าคีเก้าคีเก้าคี ทำไมทำไมเขาถึงแต่งทำไมเขาถึงเต้นพร้อมผู้หญิงคนเนี้ย เออข้างๆเขาอะ เขาเต้นพร้อมกันเลยอะ ลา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  ฉันจะบินบินไปโอ้โอ้เจ็บ จิกตาตัวเองเฉยเลยอ่ะ
ไม่เห็นมีเลยสักคน
เชมลงมาข้างล่างตรงตรงที่ตรงที่เป็นเต็นท์ดิที่มันมีเต็นท์สองอันน่ะ
มีแต่ผู้หญิง อ้าวเขาคิดว่านานะ
ใช่
คิดว่านานะพูดหมายถึงที่เต้นน่ะ
เอานี่ไงผู้ชาย
เนี่ยเหรอ
ผู้ชายก็เยอะอยู่นะตรงนี้ตรงนั้นก็มีนี่ เฮ้ยใส่เฮ้ยคนนี้เป็นชายรักชายเหรอ
จะรู้ไปทำไม อู้ตรงนี้มี คนเยอะอีกนะนะในในกระท่องไม้อะ ไหนบอลลูนไหน
บอลลูนที่มันเอาเอาเอาไว้ลอยๆใช่
เนี่ยเหรอ
อยู่ไหนอะ
ก็คนที่นอนไง
เออ
ไม่เห็นเหรอ
เออ เหยียบไม่ กด reset อ่ะนั่งมานั่งแล้วเร็วสิ
ได้ไป เขามองไม่เห็นนะนะอยู่ไหนเนี่ย
เขา จู่ๆเชมเขาเขาอยู่หลังอ่ะเขาอยู่หลังบอลลูนอ่ะ เขารออยู่บนอากาศอ่ะช่วยเขาด้วยกดติด
นั่นนะมอง
ได้ละอ่ะ
โอ้ยแหละ
อ่ะ
โอ้ยหยุด
สวัสดีค่ะ
ตัวละครนี้จะไม่มีทางให้มันหายไปแน่นอน
เข้าไปดีกว่า
ไหนอะขอบอลลูนอยู่ไหนอะ
เขาขึ้นไปที่อื่นแล้วอ่ะเขาต้องการอยากรู้ว่า โอ้ my god มีคนนอนอยู่นี้เต็มเลย ปิดดีกว่า เชียร์ที่บ้านต้นไม้เลยที่เชียร์มาที่บ้านเร็วที่ไม่ใช่เต็นท์อ่ะ
แป๊บหนึ่ง ไม่มันไหนมันลูนไปเลย
เขาเป็นบอลลูนไง ได้แบบอื่นไหมคะ
ถามใครอ่ะ
เชียร์ไปแบบอื่นไหม
แต่ก็ได้นะ
เนี่ยเดี๋ยวเจอกันแบบอื่นนะคะ